ฉันมีนามว่าฮิโนกิ ลอยมาจากถิ่นที่ที่อยู่เอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล จบ ร้องได้แค่นี้ครับ ผู้คุมร้องได้แค่นี้จริงๆครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าสบู่หนึ่งก้อนล้างหน้า ได้ระยะเวลานานเท่าไหร่วันนี้ผู้คุม จะ มาบอกทุกคนนะครับว่าผู้ใช้ท่านหนึ่งชื่อคุณหนูเรียม ทุกครั้งเธอจะสั่งสบู่เว้นช่วงหนึ่งก้อนเธอจะสั่งทีละหนึ่งก้อน2 เดือนครึ่งเธอจะกลับมาสั่งอีกครั้งหนึ่งทำให้ป้าเบญจกายถามเธอว่า ทำไมเธอถึงใช้นานจังเธอยืนยันนะครับว่า ใช้เฉพาะล้างหน้าเช้าเย็น อยู่ได้2 เดือนครึ่งจริงๆค่ะ นี่นะครับคือคำตอบของการใช้สบู่เบญจกาย ด้วยความปรารถนาดีจากสบู่เบญจกาย Queen of Charcoal